Hello everyone, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ กลับมาพบกลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะอ่าสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ all alphabet อ่า all alphabet ก็คือตัวอักษรในภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษคืออะไรคะนักเรียนจำได้กันหรือเปล่าเอ่ย ตัวอักษรในภาษาอังกฤษก็คือ ตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะอ่าตัวอักษร A ถึง Z เป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับชื่อของเพื่อนๆของพวกเราเองอ่าตัวอักษรจะบอกชื่อของเพื่อนๆได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอักษรจะบอกได้อย่างไรนะคะอ่าก่อนอื่นเรามาท่อง A ถึง Z กันก่อนนะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ยเดี๋ยวเราจะออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะอ่าแล้วนักเรียนก็ดูตัวอักษรตามไปด้วยนะ จะได้จำได้นะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว one two three เริ่มเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองค่ะอ่าเรามาท่องพร้อมกันอีกสักครั้งนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย Are you ready? พร้อมกันหรือยังเอ่ย one two three A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองนะคะอ่าปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนพยายามฝึกท่องทุกวันนะคะ จะได้จำได้แล้วเวลาท่องก็ดูตัวอักษรตามไปด้วยนะคะอ่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามชื่อเพื่อนกันนะคะ อ่า แต่ก่อนจะไปถามชื่อเพื่อน เราจะต้องมาศึกษาเกี่ยวกับประโยคในการถามเป็นภาษาอังกฤษก่อนค่ะว่าเพื่อนชื่ออะไร อ่า ดูที่ประโยคแรกตัวอักษรสีแดงนะคะ ประโยคนี้อ่านว่า What is your name? What is your name? ประโยคนี้แปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ เป็นการถามว่าคุณชื่ออะไรนะคะ อ่า ถ้าพูดเร็วๆก็จะเป็น What's your name? What's your name? นะคะ อ่า แต่ถ้าพูดให้ชัดเจนก็จะเป็น What is your name? What is your name? นะคะ ถามว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ อ่า แล้วเมื่อมีคนถามก็ต้องมีคนตอบถูกไหมคะ คนตอบก็จะต้องตอบว่า my name is my name is แล้วก็บอกชื่อตัวเองนะคะ หรือจะพูดเร็วๆก็จะเป็น my name's my name's แล้วบอกชื่อตัวเองนะคะ อ่า ดูตัวอย่างค่ะ อืม ประโยคแรกเป็นการถามนะคะ ถามว่า What is your name? หรือ What's your name? What's your name? What is your name? อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า แล้วตอบโดยการใส่ชื่อตัวเองไปนะคะ My name is ใส่ชื่อนะคะ My name is สุภัทรา อันนี้คือตัวอย่างนะคะ My name is สุภัทรา เวลาเราจะบอกชื่อของเรา เราก็ใส่ชื่อจริงของเราไปนะคะ My name is แล้วบอก is สุภัทรา My name's สุภัทรา ก็ได้ พูดได้สองแบบนะคะ อ่า อ่ะ เรามาดูสองคนนี้คุยกันนะคะ อ่า อ่า คนนี้ถามว่า What's your name? หรือ What is your name? อ่า แล้วเด็กคนนี้จะตอบว่าอะไร ในเมื่อผู้หญิงคนนี้ถามว่าคุณชื่ออะไร What is your name? เด็กจะตอบว่า My name is Jane. My name is Jane อ่า แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อเจนนั่นเอง My name's Jane ก็ได้นะคะ ชื่อเจนนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สองคนนี้คุยกันถามชื่อเช่นเดิมนะคะ อ่า คอยดูนะคะว่าผู้หญิงคนนี้จะถามว่าอะไรนะคะ อ่า ถามว่า What is your name? หรือ What's your name? ก็ได้ แปลว่าคุณชื่ออะไร อ่า เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็จะตอบว่า My name is Tom หรือ My name's Tom ก็ได้ อ่ะ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร อ่า ชื่อทอมนั่นเองค่ะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ สองคนนี้คุยกัน ผู้หญิงคนนี้ถามว่า What is your name? หรือ What's your name? ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ ใครจำได้เอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ ประโยคนี้แปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเอง What is your name หรือ What's your name คุณชื่ออะไร อ่า ผู้หญิงคนนี้จะตอบว่ายังไงคะ ตอบว่ายังไงเอ่ย อ่า ก็ต้องเป็นการตอบชื่อถูกไหมคะ อ่า เป็นการตอบชื่อนะคะ ตอบว่า my name is Ann my name is Ann อ่า ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อ Ann นั่นเองนะคะ หรือจะตอบว่า my name's Ann my name's Ann ก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปสองคนนี้คุยกันค่ะ ผู้หญิงคนนี้ถามว่า what is your name What is your name What's your name ก็ได้นะคะ แปลว่าคุณชื่ออะไร อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า My name is Mali My name is Mali อ่า แสดงว่าผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมารินั่นเอง มารินะคะ My name's Mali ก็ได้นะคะ อ่า แล้วมาดูสองคนนี้นะคะ สองคนนี้จะถามกันว่า What is your name หรือ What's your name คุณชื่ออะไร เด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่า My name's Boom หรือ My name is Boom ก็ได้อะแสดงว่าผู้ชายคนนี้ชื่อ Boom นั่นเองนะคะ อ่า อ่ะ เมื่อสักครู่นี้ ที่เราทราบชื่อเพื่อนๆกันมาแล้ว อาจจะเห็นว่าชื่อเพื่อนๆเนี่ยเขียนเป็นตัวอักษรนำตัวอักษรหลายๆตัวมารวมกันแล้วอ่านเป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้หมดเลย ระบุชื่อได้ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูกันค่ะ ไหนใครจำได้เอ่ยว่าเพื่อนคนแรกชื่ออะไรคะ อ่า หรือเพื่อนคนไหนก็ได้มีชื่ออะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ย อ่า ช่วยกันตอบนะคะว่าเพื่อนชื่ออะไรกันบ้าง อ่า จำได้กันหรือเปล่าเอ่ย ตอบกันหรือยังคะ เมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง จำได้หรือเปล่า จำเพื่อนของเราได้หรือเปล่าคะ อ่า ถ้าจำได้ลองเฉลย ลองมาดูเฉลยกันนะคะว่าจะตรงกับที่หนูตอบกันหรือเปล่าคะ อ่า ใครยังไม่ตอบรีบๆตอบนะคะ ครูจะเฉลยแล้วนะ อ่า คนแรกชื่ออะไร อ่า ชื่อแอน คน อ่า มีคนชื่อแอนนะคะ อ่า and ตัวอักษรตัวแรกคือตัว A อ่ะอยู่ในตัวอักษร A ถึง Z ถูกต้อง ต่อไปชื่อ Tom ตัวอักษรตัวแรกคือตัว T อ่ะอยู่ในตัวอักษร A ถึง Z เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ชื่อ Boom ตัวอักษรตัว B ก็อยู่ในตัวอักษร A ถึง Z เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ชื่อมะลิ ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัว M อ่ะก็อยู่ในตัวอักษร A ถึง Z เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป ชื่ออะไรคะ ชื่อเจน อ่า ตัวอักษรตัว J เป็นตัวแรก ก็อยู่ในตัวอักษร A ถึง Z เช่นเดียวกันค่ะ อ่า เรามาสรุปกันค่ะว่า เนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยสามารถระบุชื่อได้ไม่ว่าจะเป็นชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ ชื่อสถานที่ ระบุชื่อได้นะคะอ่าแล้วตัวอักษรเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารในการใช้ทักษะการอ่านและการเขียนเราจะใช้ตัวอักษร เป็นเครื่องมือในการสื่อสารเพื่อระบุข้อมูล หรือระบุชื่ออย่างที่พวกเราเรียนมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อย่างตั้งใจนะคะ Thank you very much.